สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในทองคำวันนี้นะคะ เปิดสถานะขายถ้าทดสอบบริเวณทองบาทละ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย หรือ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์และไม่ผ่าน สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในวันนี้นะคะ ราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้น จากการอ่อนค่าของดัชนีดอลลาร์ และหลังจากที่เฟดส่งสัญญาณที่จะไม่ขึ้นดอกเบี้ย ก็มีการ rebound ขึ้นมาเล็กน้อย เนื่องจากประเด็นดังกล่าวได้ถูกรับรู้มาค่อนข้างยาวนานแล้ว ราคาทองคำยังเป็นแนวโน้มออกข้าง คืนนี้เวลาทุ่มครึ่งสหรัฐจะประกาศตัวเลขการขอสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ นักลงทุนควรนำมาพิจารณาประกอบการลงทุน คาดว่าราคาทองคำจะแกว่งตัวภายในกรอบทองบาทละ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย หรือ หนึ่งพันสองร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจที่มีผลต่อราคาทองคำวันนี้นะคะ เวลาหนึ่งทุ่มครึ่ง มีจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์สหรัฐ และยังติดตามบุญครองพร Night Report ได้ในช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกานะคะ แล้วกลับพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ